สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 5 กรกฎาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ2กับ5 8กับ1 2 0 2 1 2 2 2 4 2 5 2 6 2 9 นะ 5 1 5 2 5 6 5 8 5 9 จับคู่ก็ 5 8 8 5 1 5 5 1 8 1 1 8 นะคะ 2 5 1 8 1 5 5 8 2 2 5 9 จับคู่ก็ 2 1 1 2 5 8 8 5 1 5 5 1 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจ8กับ1 9กับ2 8 0 8 1 8 3 8 6 8 9 1 0 1 3 1 5 1 7 1 9 8 1 5 9 2 6 2 9 1 6 8 1 จับคู่ก็ 8 1 1 8 9 2 2 9 1 2 2 1 1 9 9 1 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ8กับ1มาเหมือนกันเนอะ8 1 2มาเหมือนกันต่างกัน5กับ9เนาะ ก็1 5 9ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ ปกติเราสามัคคีกับสามัคคีวีเด้อ เฉพาะกิจ VIP แล้วก็ลาวพัฒนานะวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ